สวัสดีค่ะมื้อนี้สาหร่ายพาพี่น้องมาเลาะหาหน่อไม้ไฟคือเก่าค่ะพี่น้องพู้นเนาะเห็นปลายแดงๆอยู่หม่องพุ่น เพิ่นเพิ่งสิเผาค่ะเดี๋ยวเฮาเลาะไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องอันนี้ต้องมาหาเลาะเบิ่งก่อนค่ะพี่น้องว่าหม่องใดเพิ่นเผาเนาะเพราะว่าเฮามาก็บ่ได้พ้อว่ามีเลยนอกจากป่าเก่าที่เฮาเคยเข้าแต่ว่าอันนี้ก็ แนมเห็นอยู่พู้น เพิ่นเผาใหม่ๆอยู่ค่ะไปค่ะไปหานำกันค่ะ เลาะหมดป่าหน่อไม้นำกันค่ะ ไปข้างในค่ะผมกำลังเลาะดอมๆไปอยู่ ไปกันเลยค่ะ นี่บ่พอ เบิ่งแหน่พี่น้อง ต้องย่างระวังระวังแหน่จักหน่อย ย่านเพิ่นสวดลงไปนี่เนาะ ย่านอยู่เด้พี่น้องพุ่นน่ะสั้นเติบอยู่พุ่นโอ้โอ้นั่นนั่นนั่น ต้องค่อยๆระวังค่ะพี่น้องนี่พาพี่น้องมาส่องเบิ่งเนาะพุ่นมีหอดกอไผ่ที่มันอันนั้นลง
มันมันเสาะแม่นบ่
มันแม่น
อู้เบิ่ง
มันสไลด์ลงพุ่นน่ะพี่น้อง
กอไผ่ก็ลงไปกอหนึ่ง
แต่ย่านอยู่ ลงไปกอหนึ่งแล้วอยู่บนห้องน้ำไปค่ะอายีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาครับมาครับมา
ไปค่ะไปค่ะพาพี่น้องเพิ่นไปซอง เลาะป่าหากินพี่น้อง ป้าด
แจ็คพอตแตกแล้วพี่น้อง
ว้ายพี่น้องพุ่นน่ะ
แจ็คพอตแล้ว
นี่
อู้
ป้าดเจ็บปากจับๆอีกแล้วพี่น้อง <laughs> นั่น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 เต็มกอเลยพี่น้องสางหลางอยู่ค่ะไปค่ะเดี๋ยวเฮาเข้าไปเก็บกัน
แจ็คพอตแตกแจ็คพอตแตกแจ็คพอตแตกอีกแล้ว
อันนี้อยู่ข้างใน ก่อนเฮายังเข้าบ่ทันถึงค่ะ ตัวแรกแหกมันเฮาพี่น้องโอ้ยมันหมานเด้อ เดี๋ยวสิตัดเอามันเสียดายมันมันอ่อนๆ นี่ค่ะอ่อนๆเด้อค่ะพี่น้อง ป้าพี่น้อง สางด่างอยู่พี่น้อง ป่องอ่อนๆเลยค่ะ ดึงบ่ได้ค่ะพี่น้องอยู่ข้างในใน อ่อนค่ะ ง่ายๆเด้อพี่น้อง อ่อนๆค่ะ อืมขึ้นงอลงข้างล่าง ป้าพี่น้อง งามเลย อ่อนๆเลยค่ะ ข้างในอีกก็ ปาดพี่น้องพุ่น เต็มกอเลยค่ะ เดี๋ยวเราสิเข้าไปหักฟังทั้งพุ่นก่อนอันนี้เขาเข้าบ่ถึงเนาะน้ำหลายอยู่ฟังทั้ง ปาดพี่น้อง อวบๆเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราสิตัดเอาเนาะได้ปองอ่อนๆพุ่นนะ นี่เลย อ่อนๆเลยค่ะ
มันฟองเอาไปบ่ได้นะ
ปาดพี่น้องพุ่น
แห้งโพด
อ่อนๆเลยค่ะ อ่อนๆค่ะ
รัวๆเลยบ่ โอ้รัวๆเลยครับรัวๆเลยโอ้ อ่าอ่อนๆแล้วรัวๆ อืม
อ่อนๆค่ะ
อ่อนๆ
ป้าดพี่น้องเนาะงามเลย แต่แตเนื้อ ไปพี่น้องอีกกอหนึ่งค่ะอีกแล้วอยู่ข้างใน ไปเลยเขาเข้าไปเบิ่งน้ำเล่าค่ะ
แต่กำลังปรุงหลายๆเลย
โอ้กำลังโปง
เบิ่ง
แตกขึ้นแตกกอพี่น้องมัน
นี่ซับซ้อนเบิ่งโอ้ย นี่ อืม
กำลังแตก
เบิ่งแต่บางสีแต่หลายเบิ่งนี่
ตอนนี้ก็เก็บ อืมคุณ
อีกสามมือสี่มือพอดี อยู่ในหลืบพี่น้อง
ป้าดอ่อนๆเลยพี่น้อง
อยู่ในหลืบ ปูด
อืม
ใหญ่มาก
สวยงาม
เออ อยู่ในหลืบพี่น้อง
อืมอ่อนๆ ตัวนั้นเอาไว้กันค่ะพี่น้องขึ้นขึ้นกัน
อืม
หักเลยว่ะ
อยู่ข้างในครับพี่น้อง
อ๋อนั่น
ที่อยู่ข้างใน
อืม ดึงเลย หักเลยโอ้อ่อนๆเลยพี่น้องคุณนะ
ค่อยๆครับ ต้องทะลุถนอมนะพี่น้อง
ว้าพี่น้องอ่อนๆเลยค่ะ
อืม นี่ตัวนี้กับตัวในน่ะที่อยู่เทิงอยู่ฟังพุ่นน่ะเห็นบ่ตัวนี้เห็นบ่
ถึงป่ะนะ
บ่
อ่ะดึงเลยเอาเอาเอาตัวถึงเอาตัวถึงเอาตัวนอกนะ
ที่บ่ฮู้ว่ามันอยู่บ่ได้ให้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งก่อนว่ามันไปได้บ่
มันอยู่ในค่ะพี่น้อง หาลังเทียเขาแนมเห็นแต่ว่าปลายเพิ่นขึ้นแต่เขาบ่ฮู้ว่าอยู่ไส
เอา
ว้าวเสียงดังกรอบเลยนะพี่น้องนะ
อืม
อ่อนเลยค่ะ
เอา
ดึงโอ้หัก
อืม
อ๋อ อ่อนคือกันค่ะพี่น้อง
ยอดมันเอาบางใหญ่หนึ่ง อืม
อ่อนอ่อน
อ่อนพี่น้อง
อ่อนได้ป้องน้ำพี่น้องเนี่ย
อืม ปองนี่ก็ได้มั้ง เห็นบ่เนี่ยบ่นี่นี่เสียดาย
อ่อนค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวไม่เท่า อ่อน อืม อ่อน อืมอ่อนครับพี่น้อง
ยาวเลยค่ะคุณ
หากตรงยาวไปเล่นบ่โอ้
อืมหักเลยค่ะ
แปลว่าธรรมดาเลย ต้องพิเศษแล้ว
คุณอ่ะโอ
พี่น้อง้
พี่น้องอ่อนๆค่ะ ถึงใจแม่เฒ่าแล้วบัดนี้
อืมถึงใจไม่เท่า พี่น้อง
อ่อนๆเลยค่ะ
งามๆเลย ได้หมดเลย
ได้หมดป่องมันเลย
ตัวนี้ก็ได้
ได้ป่องมันนั่น ไปเลยค่ะผมอยู่ฟังทั้งผลให้อีแล้วเข้าไปค่ะพี่น้อง
มามามา มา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  อืม
ตัวฝุ่นตัวฝุ่นนั่น
อ่อน อ่อนได้หมด
อ่อนค่ะพี่น้อง
ขออีกพี่น้อง โอ้ ไม่ได้ลืมปุ่นโอ้
นี่อ่อนๆค่ะพี่น้อง
อืม มันอยู่ข้างในพี่น้อง
แหนง
แหนงอยู่ข้างใน
แหนงใหญ่ๆโอ้อุปุอยู่
โอ้โห
เนื้อเนื้อเลยพี่น้องนี่
เนื้อเนื้อได้เนื้อมาก ขาดแล้ว
อ้าพี่น้อง
โอ้ ลองดึงเอาครับ
โอ้
อืม
อ่อนๆค่ะ
ยัง
อืม สวยๆเลยค่ะพี่น้อง ป้าด อ่อนคัก
อยู่ข้างในเลย
ไปต่อเลยพี่น้องเป็นกอคุณ ไปเลยค่ะลุยต่อกันเลย
โอ้หลายผมกำลังสุดเลยเบิ้ง
ไปใช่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  ป้าดพี่น้องหลายอยู่นะโอ้จางหลังด้วย
ข้างในกับมี
โอ้ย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 คุณนะคุณนะคุณนะ
กำลังคืนนี่ขอใหม่เลยนี่
หน่อไม้ไฟสวยๆนี่นี่นี่
นอแรกเลยนี่
มันก็ขึ้นกับพี่น้องเนี่ย โอ้ยกำลังสิขึ้นกันหลายคุณ ตุปุตุปิอยู่ ไปค่ะเฮาเก็บกันเลยค่ะ ป้าดปุ่นพี่น้องมันอยู่ข้างในเนาะหายเย็ดแล้ว
อยู่ในหลืบ เพิ่นได้หลืบมันบ่ครับ
ทั้งขุนเขาก็ได้เป็นน้ำค่ะพี่น้อง
อุ้ย ว้าย
อ่อนอ่อนค่ะ
อืมบ่ผ่าดเด้อ อืม ใหญ่มาก อ่อนเลย
ว้าดพี่น้องอวบ
มันสิเข้ายากได้จักหน่อยครับ แต่ก็
ที่เขาได้ตะปลายมีดก็มีหาลังหมอง
เออ แต่ก็ บ่พ้นคือเก่าครับ นี่ครับ
เนื้อเนื้อ ไปค่ะพี่น้องเฮา ลุยต่อค่ะกอพุ่นก็มี นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮา ออกจากป่ามาแล้ว นี่ไงโอ้พี่น้อง
แกงหนึ่งพอดีครับ
ได้แกงแล้วมีแต่หน่อสวยๆค่ะพี่น้อง
เสา เสาแรก
วันนี้เฮามาแต่เช้าเนาะหน่อไม้อวบๆเลย
เออ เสาก็ได้แกง
เดี๋ยวสิพาอันไอ้เรากลับไปเรียนสงกรานต์ก็นะ แต่ว่ามาหาอยู่หากินก่อน
อืม
<laughs> ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณที่มาให้กำลังใจสาวรัดกับไอ้อินเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เนาะเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดงานเนาะค่ะสวัสดีค่ะอ้าย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าไปค่ะ เป่าเมียเลยเล่า <laughs> เป่าออกจากป่าเลยพี่น้อง <laughs>